ขอเชิญท่านร่วมเป็นเกียรติในพิธีทำขวัญนาค และพิธีอุปสมบท เพื่อร่วมอนุโมทนาและส่งแรงใจให้กับนาคกฤษสายใจ ในการครองเพศบรรพชิต ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ณ วัดบ้านจอมปลวกสูง ประวัตินาค นายกฤษสายใจ หรือสมัยสายใจ หรือสจ.เพียว เกิดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2513 ที่บ้านนาพเนียงอ หมู่ที่ 5 ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ ปัจจุบันอายุ 55 ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 137 หมู่ที่ 6 บ้านปากกะหลาง ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของพ่อมานิตสายใจ คุณแม่สมใจสายใจ สกุลเดิมรัตนมูล ผู้ล่วงลับไปแล้ว นาคเพียวมีพี่น้องร่วมกัน 5 คน ได้แก่ คนที่ 1 คุณวินัยชาวตะโก ข้าราชการบำนาญ แต่งงานกับอาจารย์สมสนิทชาวตะโปน นามสกุลเดิมพิมพ์แก้ว ข้าราชการบำนาญ ปัจจุบันอยู่ที่อุบลราชธานี คนที่ 2 นายสุทัยสายใจ แต่งงานกับคุณจันทาสายใจ นามสกุลเดิมขันตะคุด ปัจจุบันอยู่ที่บ้านนาพเนียงอ และเป็นลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างไม้ชั้นที่ 4 โรงเรียนบ้านนาพเนียงอ คนที่ 3 นายกฤษสายใจ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสจ.เพรียว แต่งงานกับคุณพันสิริวริทุม ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี คนที่ 4 คุณสิทธิโชคสายใจ คนที่ 5 นางยุเย็นสมวาท แต่งงานกับนายอนุชิตสมวาท ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ประวัติด้านการศึกษา ป.1 ถึงป.4 โรงเรียนบ้านนาพเนียงอ ป.5 ถึงป.6 โรงเรียนจอมปลวกสูงสร้างกรุง มัธยมต้น โรงเรียนโพไซพิทยาคาร ปวช ช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยโปลีเทคนิค อวท อิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปริญญาตรี เทคโนโลยีอุตสาหกรรม ราชภัฏอุบลราชธา